มีดกรีดยางนะครับ การกรีดยางนั้น อันดับแรกก็คือมีดกรีดยาง มีดกรีดยางต้องคม แต่อุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือที่รองไม่ให้มีดกรีดยางเข้าเวลาตัดยางเข้าลำต้นนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ จะแบ่งไปด้วยตัวที่รองมีดหนึ่งอัน แล้วก็ที่ไขอีกหนึ่งอันหกเหลี่ยมนะครับ การใช้นะครับก็คือยางชนิดไหนก็ได้ครับ ตามทั่วๆ วิธีการติดตั้งคือจะมีช่องแล้วเราก็ใส่ไป ให้ด้านหัวน็อตนะครับ อยู่ด้านล่างมีด จากนั้นเราก็ตั้งให้ได้ที่โดยการขันน็อตเมื่อได้ที่แล้ว ตามที่เราต้องการแล้วเราลองไปแนบกับต้นยางดูนะครับกะว่ามีดกรีดยางคมมีดนั้นเข้าไปท่อน้ำยางพอดีนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวมีดนี้จะรองอยู่ที่ลำต้นไม่ให้มีดนั้นสามารถเบียดเข้าไปถึงเนื้อไม้นะครับ พอเราตั้งได้ที่แล้วเรากะว่าถึงท่อน้ำยางโดยที่ไม่ให้ถึงเนื้อไม้นะครับ เราก็ทำการไขให้แน่น ใช้หกเหลี่ยมนะครับ ไขให้แน่น แต่อย่าให้แน่นมากเกินไปนะ แค่พอตึงมือแค่นะครับ เราจะมาพูดถึงวิธีใช้มีดกรีดยางแบบมีตัวรองมีดนะครับ วิธีการทั่วๆไปหลังจากที่ผู้ติดตั้งใบมีดนี้นะครับจำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่กรีดยางเป็น ตั้งใบมีดให้ได้ที่แล้วการกรีดจะสังเกตได้ว่ากรีดยังไงก็จะได้ความลึกตื้นเท่าเดิมนะครับ โดยมีตัวบังมีดกรีดยางอยู่ตรงนี้นะครับ บังไม่ให้คมมีดเข้าไปลึกกว่าที่เราตั้งเอาไว้ จะมีตัวหนุน หนุนอยู่ตรงแผลกรีดยางที่เรายังไม่ได้กรีดนะครับ หน้ากรีดที่อยู่ด้านล่าง ทำให้คมมีดนั้นความลึกจะเสมอ ตั้งแต่ต้นแผลจนสุดปลายแผลเลยนะครับ